อยู่ในเขาวงกตเนี่ย หาทางออกไม่ได้
<laughs>
ขวาเหรอ
เอาขวาก็ขวา โอเคเรา ตอนนี้ฟ้ายังเปิดอยู่นะครับ เรามาลุ้นกันว่าอีกสามสิบนาทีเราจะถึงจุดหมาย
โดยที่ฝนจะไม่ตกไหม
ฟ้ายังจะเป็นใจให้เราแบบนี้อยู่ไหม
ใช่ วันนี้เราก็ผ่านร้อน ผ่านฝน ผ่านหนาว หนาวนี่ยังนะ หนาวนี่เฉพาะในรถแอร์ ผ่านร้อนผ่านฝนหลายหลายช็อตมากจนนับไม่ถ้วนเลย ตอนแรกกะจะนับซะหน่อยว่าผ่านร้อนผ่านฝนเท่าไหร่ เออตอนนี้ขี้เกียจนับละ คราวที่แล้วเรามาเที่ยวเราผ่านตรงนี้นี่
เราก็จะผ่านหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดเขาใหญ่ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้เราก็ มาถึงจุดนี้แล้ว สวยมากๆ โห ธรรมชาติสวยจังเลย โอเค
หมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ไปค่ะ
ตอนนี้เราก็มากันที่เขาวงกต
พิษเขาวงกต
พิษเขาวงกตเหรอ
ใช่
พิษเขาวงกต
จะลองมาดูว่าเป็นยังไง
บัตรเข้าเขาวงกตหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อท่าน
ต่อคน อ่าหมาเข้าได้นะทำไมมันเข็นยาก
ตอนนี้เราก็มาถึงเขาใหญ่กันแล้ว แล้วก็เราก็จะพาเด็กๆของเรามาเที่ยวที่พิษเขา มรกต เอ้ย เขา เขาอะไรนะ เขาอะไรนะแม่
เขามรกต
อ๋อ พิษเขามรกต ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินในเขาวงกตกันว่า อ่า เราจะได้ออกมาใช้เวลาประมาณสักกี่นาที เพราะว่าเราดูในรีวิวบางท่านก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองไปเดินพาเด็กๆของเราไปเดินเขาวงกตกันว่า เด็กๆของเราจะตื่นเต้นแล้วก็จะพาเราออกมาได้ไหม ไปกัน เราจะพาเด็กๆไปเดินเขาวงกบ
แล้วแดดออกด้วยโชคดีจัง
เอ้ย เขาวงกบ วงกต โอ้ย มึน แล้วตลอดเส้นทางที่เรามานี่คือผ่านร้อนผ่านฝนมา น่าจะสิบแปดฝน สิบแปดร้อน <laughs> ใช่ไหมแม่ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก ตอนนี้เราก็มาถึงเขาใหญ่กันแล้ว แล้วก็ที่นี่ก็บรรยากาศดีเลย ไม่ร้อนมากด้วย นะลูกนะ ฝนก็ไม่ตกด้วยเนาะ ไป เดี๋ยวเราพาหมาเข้าไปเดิน Happy Honey หนูจะพาป๊าป้ากับมาม่าออกจากเขาวงกตได้ไหม
ไม่รู้แหละ
ได้เปล่า
ไม่รู้แหละ เอาตัวให้รอดก่อน ไปเร็ว
<laughs> โอเค ไปกัน
เขาชวนเพื่อนเขาบอกว่ามาเดินโง่ๆกัน
มาเดินโง่ๆกัน <laughs> ดูซิเราจะใช้เวลากี่นาทีในการออกไป เดี๋ยวยังไม่ได้จับเวลาเลยนะแม่ ตอนนี้เป็นเวลาเราเข้ามาประมาณอีกห้า ห้านาทีบ่ายสามไปเลี้ยวขวาเราจะใช้เวลากี่นาทีในการเดินออกไป
ไม่รู้สิเราจะไปทางไหนล่ะ
เอ่อปิ้งปิ้ง
เวียนหัวเหมือนกัน
ใช่ เราจะไปทางไหนดีแม่ ซ้ายก่อนแล้วกันเนาะ
ทางไหน
ซ้ายก่อน ไป เดี๋ยวรู้ ถ้าหลงก็ไม่เป็นไร มีหมาหลงเป็นเพื่อน
เดินชิดๆขอบไว้อะ
ชิดชิดขอบเหรอ
เผื่อหาทางออกไม่เจอ
<laughs>
ไปทางไหน
ฮะ ไป เอ้ย ทำไมเขามี mark สีแดงอะแม่
ไม่รู้
เราลองไป mark สีแดงกันไหม นู่น มี mark สีแดงอยู่ที่พื้น แม่เห็นเปล่า
เออ
mark สีแดงอยู่ที่พื้น
โอ้ช่าง
บางทีอาจจะใช่ก็ได้นะ เขาอาจจะทำสัญลักษณ์ให้เราก็ได้นะ
ช่างสังเกตนะเนี่ย
อืม อาจจะใช่ เราต้องไปตรง mark สีแดง ใช่ไหม ไม่รู้
ทางมันแคบ
เออ ทางจะแคบๆหน่อย
ๆอุ้ยเจออะไรอ่ะ
เฮ้ย เราเจออะไรอะ เราเจออะไรอะ ทำเป็นตื่นเต้นแล้วไง
เฮ้ย เพื่อน
เฮ้ย แฮปปี้ เจอเพื่อน <laughs> ไหนแม่ แชะรูปมันหน่อยดิ
ใช่เหรอ
อืม แชะแชะแชะ เดี๋ยวนะ <laughs> สำหรับตอนนี้คือยังตื่นเต้นอยู่ เพราะเพิ่งเข้ามา ยังไม่ถึงสองนาที ยังตื่นเต้นกันอยู่ อ่า ไปไป สถานีถัดไปเลยแม่ อ้าว เดี๋ยวนะ เรามาเจอทางตันน่ะ
อ้าว
ทางตันน่ะ แต่ก็ขอแชะภาพหน่อยแม่
ไงล่ะ มั่วจริง
มั่วจริง <laughs> แสดงว่าสีแดงไม่ใช่
แหม สีหลอกแล้ว
<laughs> โอ
คือมาเจอ
้ย
มาเจอหมายถึงว่าเจอสัตว์ประหลาดแล้วโดนกินตายไปแล้ว
เจอ ใช่ เจอสัตว์ประหลาด หินแดงใช้ไม่ได้ผล เมื่อกี้เราผ่านหินแดงมานะแม่
อืม
ถ้า ถ้าเอาไอ้สอง นี่ หินแดง ไม่ช่วยอะไรเราเลย
ไปทางนี้
ใช่ เราต้องไปทางนี้แทน ทางขวา
จำทาง เขาเรียกเขาเรียกว่ามาเดินโง่ๆ
มันได้งง <laughs> ตรงนี้เราผ่านมาแล้ว เมื่อกี้ หมา เดี๋ยวถ้าเจอหินสีแดงเราจะไม่เลี้ยวตรงนั้นแล้วนะแม่ เราจะออกได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยมีคนหาทางออกได้แล้ว
เออ ไม่น่าจะใช่
เขาว่าอันนี้ไม่น่าจะใช่อ่ะเราไปทางนี้ดีกว่าถ้างั้น
จริงเปล่า
ฮะแม่อยากไปทางไหนอ่ะ
ไปตามเสียงเขาเนี่ยเขาเอ๊ะเอ๊ะกัน
ไปตามเสียงเสียงอยู่นู่นแต่ทางเลี้ยวอาจจะไม่ใช่ทางทางเลี้ยวตรงนี้ก็ได้นะแม่นะ
เนี่ยมิกกี้เมาส์
แต่ทางออกอะมันจะใช่เหรอแม่
ทางออกคือมิกกี้เมาส์เขาบอก
จ๋า ทางตันอีกแล้วใช่ไหม อุ้ยเจออัศวิน เหมือนเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยนะแม่ สำหรับทางใหม่ที่เราเลือกมาเราจะเจออัศวิน ซึ่งจะขี่ม้าขาวมาช่วยเราหรือเปล่าว่าทางนี้จะเป็นทางที่ใช่เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า ว่าจะหาทางออกเจอกันไหม อืมได้ยินเสียงน้ำแล้วเหรอ
ไป ไปหาน้ำกันกุหลาบนี่หอมนะเนี่ย
เหรออืม อืม
อยากเซลฟี่อ่ะ
อุ้ยอุ้ยแม่เจ็บไหม
อุ้ย
โอ้โห โอ้โห เรามาอยู่กันในเขาวงกต
พ่อถ่ายถ่ายรูปถ่ายได้ไหม stop ก่อนได้ไหม
ถ่ายรูปเหรอ
เออ
เรามาเจอน้ำพุกัน
เราต้องเข้าทางนี้ไหมหรือไม่ใช่ ไม่งั้นมันจะไปที่เดิม
ลองดูทางใหม่ไหม เลี้ยวตรงนู้นกัน ไปลูก เจ้าทางนี้เหรอลูก แฮปปี้กับฮันนี่จะพาไปทางนี้แม่
อยู่ในเขาวงกตเนี่ย หาทางออกไม่ได้
ว้าหลงทาง
ขาเหรอ
เอาขวาก็ขวาเชื่อเกมเชื่อเกม
จริงเหรอแก
เริ่มหาทางออกไหมตอนแรกก็คึกคักดีอ่ะ
ตอนแรกก็สนุกหรอก
โอ้โห
เนี่ย
อันนี้คือทางเดิม
อ๋อจะไม่ถ่ายวิวอะไรแล้วเหรอ
สำหรับที่นี่ถือว่าประทับใจเพราะว่า เป็นการเล่นที่แบบ ได้ประสบการณ์แปลกใหม่ดีเนี่ยของการเดินในเขาวงกตต้นไม้แบบนี้ ก็ถือว่าได้ทั้งชมธรรมชาติไปด้วย แล้วก็ได้ทั้งความสนุกด้วย ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับท่านที่มาเขาใหญ่แนะนำให้มาเที่ยวที่นี่จะไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า
เฮ้ยแม่ ทางออก โอ้
เฮ้ยกว่าจะออกมาได้
ถ้าเมื่อกี้ประตูไม่ล็อกกุญแจเราก็คงโกง
พ่อยังไม่ออกมาเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเหลือเชื่อว่ะเราออกจนได้
หนึ่งชั่วโมงเต็ม
หนึ่งชั่วโมงในการออกมา โอ้น้องก็เก่ง
เก่งจังเลย
เก่งมากเลย
ใช่
และแล้ววันนี้ภารกิจเราก็
สำเร็จ <laughs>
สำเร็จออกมาจากเขาวงกตได้ด้วยตัวเอง เกือบใช้ทางออกฉุกเฉินแล้วแต่พอดีประตูมันล็อก
เกือบขี้โกงแล้วเขาไม่ให้ขี้โกง
ใช่ใช่เขาไม่ให้ขี้โกงเขาให้เราออกให้ได้ แล้วแล้วเราก็ออกจนได้
ไปพาหมาไปกินน้ำด่วน
ไปพาหมากินน้ำไป
กลับ
หมาได้ช่วยอะไรเราไหมไม่ช่วย
อืม ตัวภาระ
<laughs> เป็นภาระอย่างเดียว
อันนี้คือทางเข้า
ใช่อันนี้ทางเข้า
ทางเข้ากับทางออกใกล้กันนิดเดียว
อืม
แต่ว่าหาไม่เจอ
ก็ออกมาจากเขาวงกตแล้วก็จะมาถึงหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ก็อยู่ใกล้ๆกันเลย ก็แวะมาสักการะกันได้ ใหญ่มากๆเลย
วันนี้ Happy Honey Home ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
Happy Honey Home Channel คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการเลี้ยงน้องปอม เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงน้องปอม หรือหาที่เที่ยวที่พาน้องเข้าไปได้ด้วย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ จากการรับชมคลิปของเราไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวิดีโอช่อง Happy Honey Home หากถูกใจรู้สึกว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ สามารถกดไลค์ กดติดตาม กดสัญลักษณ์รูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนให้ท่านทราบว่าคลิปใหม่มาแล้วนะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปของเรา ขอบคุณจ้า